สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะ พบกันตอนเย็นๆวันนี้ก็ มาให้สูตรเลขวิ่งนะฮะ เอาร้อยสิบหน่วยบนนะกับ สิบหน่วยล่างตั้งเรียงกันไว้ ห้าตัวนะแล้วก็บวกร้อยมาลัยกันนะ เอาสองตัวสุดท้ายเป็นเลขวิ่งมาตัวใดตัวหนึ่ง สูตรนี้ถ้าเราทำเป็นแล้วเราก็ไปชนกับ การหาเลขวิ่งแบบ ร้อยมาลัยร้อยสิบหน่วยนะ เราก็จะได้เลขวิ่ง มาตัวหนึ่งหรือไม่ก็คนละตัวจับใส่กันเลยออกนะ อ้าวพูดให้ฟังเฉยๆไม่รู้เรื่องหรอกครับผมถ้าไม่เห็น ต้องตามชมให้เห็นก่อนนะ ชมปลายปากกาครับผม ปลายปากกาจะชี้เป้าให้เห็นนะว่าทำยังไงทำยังไง อ่ะตามชมนะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผมคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง อ่าเขียนไว้แล้วนะ อันนี้เป็นตัวเลขอะไรก็คือจะทวนให้สี่งวดนะเจ็ด สี่ สาม เก้า ห้า หนึ่ง หก สามนั่นเอง แต่ผมมาเขียนติดกันไว้เพราะว่าเราจะบวกร้อยมาลัยกันนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์กับหนึ่ง สี่ล่างนั่นเองนะ เขียนติดกันไว้เพื่อเอามาร้อยมาลัยนะ ตัวนี้ไม่ติดเอาตรงนี้นะขีด ตัวนี้ก็ เจ็ดห้าเจ็ดแปดห้านะ จะร้อยมาลัยให้ดูนะ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสามเป็นเก้า ชั้นที่สอง สี่บวกหกเป็นศูนย์หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม เจ็ดบวกเก้าเป็น สิบหก ชั้นสุดท้ายนะ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหกได้เก้าเราเอาตัวนี้นะเป็นตัววิ่ง วิ่งสามกับเก้านะผลออกเก้าเก้าศูนย์นะ มันก็เข้าของมันอยู่นะฮะ เห็นไหม อ่าเรามาดูงวดนี้นะ ห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์กับหนึ่งสี่จะออกศูนย์เก้าเจ็ดไหมเก้าหนึ่งไหมนะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดเก้าบวกศูนย์เป็นเก้าศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้าเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด เป็นศูนย์เป็นหก ได้เจ็ดกับหกนะฮะ ตัววิ่งนะ วิ่งเจ็ดกับหกออกตัวไหนนะ ออกศูนย์เก้าเจ็ด ติดเจ็ดตัวนี้นะ เข้านะ อ่าเรามาดูมุมนี้ ศูนย์เก้าเจ็ดกับเก้าเก้าหนึ่งนะศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หกเจ็ดบวกเก้าก็ได้หกเก้าบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์ เก้าบวกหกก็เป็นห้าหกบวกหกก็เป็นสองหกบวกศูนย์ก็ได้หก ห้าบวกสองเป็นเจ็ด สองบวกหก ก็ได้เจ็ด เฮ้ย สองบวกหกได้แปดนะ เจ็ดกับแปดนะ ตัวนี้คือตัววิ่งนะ งวดถัดมาออกห้าห้าเจ็ดออกเจ็ดห้าเจ็ดนะ เข้าที่เลขเจ็ด เห็นไหม เลขแปดก็ออกแปดห้าเอามาได้ล่างได้บนด้วยนะ อ่าเราตามมาดูงวดนี้นะสามห้าหก เจ็ดห้าเจ็ดแปดห้าบวกร้อยมาลัยกันนะ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ห้าบวกเจ็ดก็สิบสอง เจ็ดบวกแปด เป็นสิบห้า แปดบวกห้าเป็นสิบสาม ห้าสองบวกสองเป็นสี่ เป็นเจ็ดเป็นแปด สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบสามเอ้าเป็นสิบห้า แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านะ ตัวนี้คือตัววิ่งนะ ผลออก จะออกตัวไหนนะหนึ่งกับห้าจะมาตัว หรือไม่นะ ถ้าหนึ่งมานะ หนึ่งสี่ นี่จับใส่ทั้งข้างบนนี่นะ เหมือนตัวนี้เหมือนกันเจ็ดเนี่ยจับใส่ห้านี่ สี่จับใส่หนึ่งนี่ เม็ดเดียวนะ อ่ะ บนนะ ถ้าบนเม็ดเดียวมาหนึ่งสี่นะครับผมนี่นี่หนึ่งหนึ่งใส่กับสี่ตรงนี้ เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่นะ ให้บนหนึ่งสี่เม็ดเดียวอ่ะ จะมาตามนี้หรือไม่นะ สูตรนี้ชื่อว่าร้อยมาลัย สอนอบวกกันนะฮะ เพราะว่าสูตรนี้ได้วิ่งสี่เม็ดเดียวนะ ถ้าจับใส่กันกับสูตรนี้ก็ ไม่หนึ่งสี่ก็ห้าสี่นะฮะนี่ ผมก็เลยจับหนึ่งสี่ให้เม็ดเดียวไว้ก่อนนะ เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ในชุดสามตัวบนนะฮะ อ่ะจะมาตามนี้หรือไม่นะครับผม เราก็รอ วันที่สามสิบ นะตัดสินนะฮะ หนึ่งสี่เม็ดเดียวนะครับผม อ่ะหมดเวลาครับผมเอาลาพาจากเพียงเท่านี้นะฮะ ไปแล้วไปแล้ว